ข่าวเล็กๆ แต่ว่ามันก็สะท้อนค่านิยมของ generation นี้ที่ไม่ต้องการให้มีการใช้ผลิตภัณฑ์ยาสูบประเภทบุหรี่ไปเลย ก็คือต้องการกวาดล้างบุหรี่ไปจาก generation ต่อไปดูเหมือนว่าเป็นภารกิจที่หลายๆประเทศก็มีส่วนร่วมในการผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียหรือแม้กระทั่งไทยนะครับ แต่ว่าในยุโรปมันก็มีมาตรการซึ่งจะห้ามไม่ให้มีการใช้บุหรี่ในพื้นที่สาธารณะไปเลยทั้งหมดโดยที่ไม่มีข้อยกเว้นโดยที่จะเป็นกฎข้อบังคับจากสหภาพยุโรปท่านผู้ชมต้องเข้าใจได้เลยว่าในการเมืองของฝั่ง Libertarian ในหลาย ๆ ประเทศในยุโรปเขาก็มีการรณรงค์เพื่อที่จะให้สหภาพยุโรปมีอำนาจในการสั่งการเรื่องต่าง ๆ เหล่านี้น้อยลง แต่ว่าไปมาในบางประเด็นเนี่ยมันคล้าย ๆ กับว่าเป็นค่านิยมแห่งยุค และค่านิยมแห่งยุคก็คือว่าการใช้บุหรี่นั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะมีอีกแล้วนะฮะผมไม่ได้บอกว่านี่เป็นค่านิยมที่มันไม่ได้ละเมิดสิทธิเสรีภาพนะฮะมันก็คงจะละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้ที่ต้องการสูบบุหรี่อย่างแน่นอน แต่ว่าอันนี้คือโอกาสในการที่พรรคการเมืองฝั่งขวาจะสามารถหาเสียง ด้วยการชูความไม่ยอมรับต่อเผด็จการสุขภาพที่ใช้อำนาจผ่านกลไกของบรัสเซลส์ได้นะฮะ เอาจริงแล้วการเมืองในนิวซีแลนด์และในออสเตรเลียเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการหาเสียงในลักษณะที่คล้ายๆกันแบบนี้นะฮะ โดยเฉพาะในนิวซีแลนด์แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะฮะในการคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งบน mandate ว่าจะไม่บังคับเรื่องของการลดพื้นที่ในการห้ามสูบบุหรี่ จะไม่บังคับเรื่องของการฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างไรก็ดีกลไกที่มีอำนาจมากที่สุดจะเป็นกลไกที่อยู่ที่สหภาพยุโรป ซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศเบลเยียมที่กรุงบรัสเซลส์ซึ่งมีอำนาจในการออกมาตรการต่างๆ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ต่อสมาชิกของสหภาพยุโรปนะฮะแน่นอนเขาก็มีการอ้างถึงภัยอันเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็ภัยต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็ระบบนิเวศวิทยา ซึ่งมาจากการใช้บุหรี่ โดยที่มี Health Commissioner นะ Stella Kyriakides เนี่ยเป็นผู้ซึ่งให้ความคิดเห็นเรื่องนี้ แต่ว่าประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่า Health Commissioner ของ EU ว่าอย่างไร ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันมีแผนการซึ่งจะออกนโยบาย ซึ่งจะห้ามไม่ให้มีการใช้บุหรี่ที่สำคัญคือว่ามันจะห้ามบุหรี่ไฟฟ้าด้วยหรือไม่นะฮะไม่ใช่แค่ห้ามบุหรี่ธรรมดา แต่ว่าห้ามไม่ให้มีการใช้บุหรี่ในพื้นที่ outdoor ไปเลย พื้นที่ outdoor คือพื้นที่กลางแจ้งทั้งหมดเลย โดยจะรวมไปถึง innovative product ซึ่งไม่รวมถึงนิโคติน ที่เป็นข่าวใหญ่เพราะว่าความหมายของประโยคนี้มันหมายถึงบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งอาจจะมีสารเคมีประเภทอื่น ที่ไม่ใช่นิโคติน ซึ่งเป็นภัยต่อผู้ซึ่งเสพ แล้วจริงๆแล้วอันนี้เป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างก้าวกระโดดในเชิงการออกนโยบายนะฮะ เพราะว่าหลายประเทศซึ่งเขารณรงค์ให้มีการหยุดใช้บุหรี่ธรรมดาเนี่ย ผมขอใช้คำว่าบุหรี่มวนละกันนะฮะ บุหรี่มวนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ยาสูบแบบ ดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ เป็น tobacco product แบบดั้งเดิม โดยที่มันมีนิโคติน ที่ได้มาจากสารเสพติด ซึ่งอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ น่าจะมีความชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นภัยต่อร่างกายเนี่ยแต่ว่ามันเป็นปัญหา second hand smoking ซึ่งควันบุหรี่เองมันสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ซึ่งสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นมันมีความชอบธรรมในการรณรงค์เพื่อไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะมันมีความชอบธรรมด้านเหตุผลทางด้านสุขภาพสำหรับคนอื่นซึ่งเขาไม่ได้เสพแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบนทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันมีไอระเหยออกมาได้จาก vaping mechanism หรือเครื่องมือซึ่งเอาไว้ใช้ในการ inhale ทุกอย่างเนี่ยนะฮะผมไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นมันจะผ่านด่านบังคับใช้สิทธิ์ของพลเมืองขั้นพื้นฐานถ้านำเรื่องร้องเรียนไปที่ระดับของศาลยุติธรรมแห่งยุโรปนะฮะ European Court of Justice เนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่าในที่สุดจะเป็นผู้ชี้ขาดในเรื่องนี้เมื่อมีผู้ร้องเรียนถ้าเกิดมีคำสั่งแบนจริงซึ่งเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องภัยต่อสุขภาพเนี่ยนะฮะโรคหัวใจโรคเส้นเลือดตีบในสมองหรือแม้กระทั่งปอดเนี่ยนะฮะ tobacco เนี่ย top of the list อยู่แล้วแต่ว่าผมคิดว่าเนื้อหาข่าวสำคัญตรงนี้ก็คือว่ามันจะมีการบังคับไม่มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าใน public area ทั้งหมด และ private area ด้วยถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งที่คนอื่นอาจจะรับสารซึ่งเป็นควันพ่นออกมาด้วยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ซึ่งเขาใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งสร้าง aerosol spread หรือไม่ผมคิดว่าถ้าเป็นสหรัฐก็ไปที่ Supreme Court ไปที่ศาลสูงสุดอย่างแน่นอนศาลฎีกา ถ้าเป็นเมืองไทยก็ไปที่ศาลปกครองแน่นอนผมคิดว่าถ้ายุโรปก็ไปที่ศาล ICJ The Commission seeks to clear public spaces of aerosols, not just cigarette smoke, reflecting growing concern over health risk. คือเอางี้แหละผมใช้มาตรฐานของสหรัฐศาล Supreme Court และการคาดคะเนของผมรวมทั้งศาลปกครองไทยผมคิดว่าอันนี้ไม่ผ่านเพราะว่าคือ second hand smoke เนี่ยนะบุหรี่เนี่ยถ้าคนอื่นสูบแล้วคุณอยู่ใกล้แล้วคุณสูดควันบุหรี่เข้าไปอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่ซึ่งคนนั้นพ่นออกมาหรือควันบุหรี่ซึ่งระเหยออกมาหรือมันออกมาจากปลายบุหรี่มวนซึ่งเขาจุด ไฟติดอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีความชัดเจนใน ทั้งตัวมวลบุหรี่ The physical cigarette เนี่ยนะฮะ the naturally made physical cigarette เนี่ยตัวมวลบุหรี่ และสิ่งที่ระเหยออกมาว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เป็นภัยอันตรายต่อร่างกายโดยที่ผู้อื่นถูกละเมิดเมื่อคนคนนั้นสูบในบริเวณพื้นที่สาธารณะกลางแจ้ง และบังเอิญคุณอยู่ในโซนซึ่งใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นความชอบธรรมในการออกข้อบังคับทางกฎหมายโดยการที่จะจำกัดบริเวณพื้นที่การสูบบุหรี่ให้กับคนที่สูบบุหรี่ทั้งหมดเลยที่ใช้บุหรี่เป็นมวลมวลธรรมดาเนี่ยมันพอที่จะมีอยู่ แต่ว่าถ้าคำสั่งนี้จะแบนทุกสิ่งทุกอย่างที่มี aerosol spread ที่พอพ่นออกมาหรือพอฉีดออกมาหรือพอเวฟออกมาเนี่ยมันมีละอองของบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้หรืออาจจะมีสารเคมีประเภทใดประเภทหนึ่งก็ได้เนี่ย ผมลองคิดดูแบบง่ายๆนะสมมติผมเอาสเปรย์ซึ่งเอาไว้ใช้ในการฉีดผมอะ แล้วผมเอาสเปรย์ฉีดผมไปฉีดในที่สาธารณะเนี่ย ถ้าคนอื่นได้ละอองหรือแอโรซอลของสเปรย์นั้นไปเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันก็น่าจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพของคนคนนั้น เพราะฉะนั้นเอาจริงๆอ่ะไอ้เครื่องเวฟเนี่ยนะฮะมันชั่วร้ายจริงคือมันทำให้เด็กติดนิโคตีน เยอะจริงและเป็นภัยต่อปอด ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าที่คุณใช้กันเยอะๆเนี่ยเป็นภัยต่อปอดของคุณถ้าคุณใช้อยู่คุณจะเลิกแต่ว่าอย่างไรก็ดีผมถือว่าคำสั่งซึ่งเป็นคำสั่ง ที่ออกแบบมาโดยทัศนะแบบเผด็จการสุขภาพเช่นนี้เนี่ย มันเป็นคำสั่งซึ่งละเมิดสิทธิผู้ซึ่งเวฟ เพราะว่าคุณกำลังสั่งในพื้นที่สาธารณะซึ่งมันเป็น public area ที่คุณยังไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าสิ่งที่เขาเวฟอ่ะ มันมีผลข้างเคียงซึ่งร้ายแรงต่อผู้อื่นซึ่งเดินทางสัญจรไปมาในบริเวณใกล้เคียง คือเวลาเวฟเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเวฟเปล่าก็ได้มันอาจจะเป็นแค่กลิ่นผลไม้ก็ได้พูดตามตรง คือมันมีเวฟซึ่งเป็นกลิ่นผลไม้เฉยๆแล้วก็ไม่ได้มีสารเสพติด แล้วมันก็มีเวฟซึ่งใส่สารเคมีเข้าไปที่อยู่ในระดับที่ไอ้คนเวฟเองเนี่ยนะฮะก็คงจะตายเร็วขึ้นแต่บังเอิญดันไม่รู้แล้วก็เวฟจนติดแล้วก็คิดว่าเวฟด้วย electronic cigarette เนี่ยจะไม่ติดแต่มันติด แต่ประเด็นก็คือว่าผมกำลังจะบอกว่าไอ้ความพอดีของการใช้กฎหมายในเรื่องนี้มันมีอยู่ความพอดีของการใช้กฎหมายในเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าคุณทำตัวเป็นเผด็จการสุขภาพอย่างที่บรัสเซลส์มักจะพยายามที่จะทำตัวให้เป็นเนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มผู้บริโภคเนี่ยนะฮะและภาคธุรกิจซึ่งเขาขาย product ซึ่งมันมี aerosol spread เนี่ยนะ aerosol spread คือมันมีละอองพ่นออกมา มันอาจจะเป็นสินค้าประเภทอื่นก็ได้ซึ่งไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้ามันอาจจะเป็นสินค้าประเภทอื่นซึ่งมันฉีดอะไรมาก็ได้แต่ประเด็นคือว่าเขาจะรวมกลุ่มกันแล้วก็ร้องเรียนไปที่ European Court of Justice แล้วหวังว่า European Court of Justice เนี่ยจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ผู้บริโภค คดีนี้นะฮะถ้ามีในสหรัฐเนี่ยศาลสูงสุดเนี่ยจะไม่ทำตัวในแบบที่เป็นกระบวนการยุติธรรมที่เอื้อต่อเผด็จการสุขภาพ งานนี้ผมคิดว่ามันเยอะเกินบรัสเซลส์เยอะเกินอย่างไรก็ดีนะครับเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าถ้าจะมีโซนไหนของโลกเป็นเผด็จการสุขภาพก่อนเนี่ยโซน EU มีความพร้อมในเชิงโครงสร้างทางกฎหมายมากที่สุดคือถ้าแบนแค่บุหรี่ไฟฟ้าแล้วจับเฉพาะการใช้บุหรี่ไฟฟ้าอาจจะผ่านด่านศาล ICJ แต่ว่าถ้าแบนทุกอย่างซึ่งมีละอองฝอยออกมาโดยที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนั้นเป็นภัยอันตรายต่อผู้อื่นหรือไม่ ไม่น่าจะผ่านด่านศาล ICJ ได้แต่ว่าบรัสเซลส์ก็มักจะจุ้นในชีวิตประจำวันของประชาชนเสมอนะฮะ จำได้ไหมครับประเด็นที่ผมเคยบ่นเรื่องถุงพลาสติกอ่ะผมเคยบ่นเรื่องถุงพลาสติกเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเผด็จการอ้างระบบนิเวศวิทยาผมไม่ได้บ่นเรื่องนั้นในแบบที่แบบสนุกสนุกนะฮะเผด็จการที่อ้างระบบนิเวศวิทยาอาจจะเป็นการที่หน่วยงานรัฐมาบังคับให้ประชาชนต้องเลิกใช้ถุงพลาสติกอ่ะผมกลับมองว่าถ้าคุณจะให้ประชาชนเลิกใช้ถุงพลาสติกคุณก็ไม่ต้องผลิตถุงพลาสติกมาให้เราใช้สิวะ เราไม่ได้อยากใช้ คุณก็ไปสั่งร้านสะดวกซื้อให้ไม่แจกถุงพลาสติกเราคุณก็ต้องเล่นที่อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเขาผลิตมาให้เราใช้ผมไม่ได้อยากใช้ คุณผลิตถุงกระดาษมาให้ใช้ผมก็ใช้ถุงกระดาษ คุณจะผลิตถุงผ้าไหมผมใช้ผมก็ใช้ถุงผ้า มันไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องมานั่งถูกดำเนินคดีกับการที่คุณออกข้อบังคับคุณไปบังคับอุตสาหกรรม ง่ายกว่า แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ทั้งหมดนี้มันอยู่ในห้วงเวลาที่โลกมนุษย์ของเรามีค่านิยมชุดใหม่และค่านิยมชุดนี้ในที่สุดมันจะมาแทนที่ค่านิยมทางศาสนาดั้งเดิมนะฮะ ถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจเรื่องในค่านิยมรัฐ secular ที่ผมได้เอ่ยถึงตั้งแต่สมัยที่ผมจัดรายการที่สถานีก่อนหน้านี้มาจนถึงวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมลองคุยกับเด็กๆยุคนี้ ลองคุยกับเด็กๆยุคนี้ซึ่งจะมีค่านิยม post materialistic ที่ค่อนข้างจริงจัง กว่าค่านิยมศาสนาที่พ่อแม่พร่ำสอนด้วยซ้ำไป แล้วในกรณีที่พ่อแม่ไม่ได้พร่ำสอนทางด้านศาสนาแล้วก็ไม่ได้พาเข้ามัสยิดไม่ได้พาเข้าวัดวาอารามไม่ได้พาเข้าโบสถ์อะไรเงี้ยก็คือว่าสอนให้ประพฤติตัวด้วยความดีงามตามปกติโดยที่ไม่ได้อ้างอิงคำสอนของศาสนาหลัก ซึ่งก็มีวิธีการเลี้ยงดูบุตรแบบนั้นซึ่งก็อาจจะไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นส่วนใหญ่ไอ้ค่านิยมซึ่งได้รับการปลูกฝังในสถานศึกษาเนี่ยมันจะเป็นค่านิยมซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนาละ นะครับเป็นค่านิยมเกี่ยวกับความเป็นคนดีในยุคสมัยซึ่งความดีงามเนี่ยพิสูจน์ด้วยพฤติกรรมที่คนคนนั้นมีต่อระบบนิเวศวิทยา และเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันจะมีค่านิยมชุดนี้ซึ่งเป็นค่านิยมใหม่ซึ่งก็โอเคนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าค่านิยมใหม่เนี่ยมันนำมาสู่การสร้างแนวร่วมในระดับพลเมืองยุคใหม่ที่จะสนับสนุนเผด็จการสุขภาพหรือเผด็จการระบบนิเวศวิทยา เผด็จการสุขภาพและเผด็จการระบบนิเวศวิทยาเนี่ยมันอารมณ์เหมือนกับเผด็จการทางจารีตประเพณีที่อ้างความชอบธรรมทางศาสนา ก็คือว่าในสังคมซึ่งคนนั้นนับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งเนี่ยความชอบธรรมทางการปกครองเนี่ยมันได้มาก็ต่อเมื่อคุณสามารถบ่มเพาะหรือ inculcate หรือล้างสมองให้คนในสังคมนั้นเชื่อว่าผู้ซึ่งถืออำนาจทางการปกครองซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มีความชอบธรรมในมิติทางด้านศาสนา อันนี้คือกลไกของรัฐในรูปแบบโบราณ นะฮะมีความเป็นสมมติเทพซึ่งได้รับความเป็นสมมติเทพนั้นมาจากสิ่งที่เหนือไปกว่าธรรมชาติระดับความเป็นเทวดา แต่ค่านิยมในยุคใหม่ ค่านิยมในยุคสมัยเนี้ยนะฮะในหลายประเทศก็คือว่าเมื่อคนนั้นเข้าสู่ภพแห่งการไม่เชื่อในสิ่งใดซึ่งมันอยู่เหนือธรรมชาติเนี่ยมนุษย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าตนเองตรัสรู้ ว่ามันไม่มีอะไรซึ่งอยู่เหนือ ธรรมชาติ อันนี้มันน่าสนใจมากอย่างยิ่งเพราะในเชิงปรัชญาเนี่ย ในหลักคำสอนของศาสนาหลากหลายศาสนาเนี่ยก็คือว่าคุณได้ enlightenment หรือตรัสรู้เมื่อคุณยอมรับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็น supreme being ซึ่งเหนือไปกว่าธรรมชาติ กลไกของศาสนาดั้งเดิมของโลกมนุษย์เนี่ยนะฮะก็คือว่ามนุษย์นั้นตรัสรู้หรือ enlighten เมื่อยอมรับและตระหนักรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างซึ่งอยู่เหนือไปกว่าชีวิตของมนุษย์โดยธรรมชาติ แต่ว่าในศาสนาของรัฐฆราวาสยุคใหม่ที่มีการพร่ำสอนกันในระบบการศึกษาทั่วโลกรวมทั้งในไทยไปแล้วเนี่ย ก็คือว่าการตรัสรู้นั้นเป็นการตรัสรู้เมื่อเข้าใจว่าจริงๆแล้วไม่มีสิ่งใดๆเลยอยู่เหนือธรรมชาติที่เป็นอยู่ก็คือไม่มีอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่ supernatural คือไม่มีเทวดา นั้นในหลักคำสอนซึ่งมีการพร่ำสอนในระบบเขาเรียกว่าค่านิยมของรัฐฆราวาสแห่งยุคในแบบที่ติดหล่มแล้วก็มองว่าศาสนาเป็นสิ่งงมงายกลายเป็นว่าสิ่งที่มีการพร่ำสอนกันในสถาบันศึกษาส่วนใหญ่ในโครงสร้างหลักสูตรศึกษาทั่วไปในโลกมนุษย์ในระบบที่มีการสั่งสอนกันไม่ว่าจะเป็นของนอกหรือของในไทย ก็คือว่าการรักษาระบบนิเวศวิทยานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุด การรักษาสภาพแวดล้อมการดูแลธรรมชาติและเมื่อเป็นเช่นนั้นอำนาจทางการเมืองและการปกครอง ตราบใดที่สามารถรักษาคุณภาพของโลกมนุษย์ได้อย่างยั่งยืนก็คือรักษา ecosystem รักษาระบบนิเวศวิทยาได้อย่างยั่งยืนที่สุดอำนาจนั้นต่อให้ไม่ได้มาตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย ก็เป็นอำนาจซึ่งสามารถสั่งการได้และมีความชอบธรรม เพราะฉะนั้นอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆผมไม่ได้พูดเล่นทั้งหมดนี้นะฮะไม่มีใครมานั่งอธิบาย นั่งอารัมภบทเรื่องนี้ท่านผู้ชมฟังอย่างผมหรอกแต่ประเด็นก็คือว่าผมคิดเรื่องพวกนี้เยอะ ยกตัวอย่างคำสั่งจากบรัสเซลส์เนี่ยมันก็มาจาก concept ศาสนาใหม่เนี่ยแหละ concept ศาสนาใหม่นี้ก็คือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยความชอบธรรมในการรักษาระบบนิเวศวิทยาและรักษาสิทธิ์ของผู้ซึ่งไม่ได้ใช้สินค้าซึ่งมีฝุ่นละอองออกมาซึ่งอาจจะมีสารเคมีได้เนี่ยความชอบธรรมในการสั่งการเยี่ยงเผด็จการเนี่ยบังคับเนี่ยย่อมมีเพราะว่าสิทธิ์ในการไม่ต้องอยู่ใกล้ผู้อื่นซึ่งปล่อยแอโรโซลสเปรย์ออกมาผ่านบุหรี่ทั้งมวลและไฟฟ้าเนี่ยสิทธินั้นเป็นสิทธิ์ซึ่งมีความชอบธรรมอันสูงสุด สิทธิ์ของ ความปลอดสารเจือปนของระบบนิเวศวิทยาเป็นสิทธิ์อันสูงสุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้เห็นในยุคนี้คืออำนาจซึ่งมีการใช้และสั่งการอย่างเผด็จการและต้องปฏิบัติตาม โดยที่มันไม่ได้มีมิติใดๆซึ่งเชื่อมโยงกับมิติทางด้านศาสนาดั้งเดิมเลย มันคือศาสนาใหม่ แล้วที่ผมอธิบายให้ฟังผมไม่ได้ว่านะฮะผมไม่ได้ว่าทั้งศาสนาใหม่และศาสนาดั้งเดิมแต่ผมกำลังจะบอกว่าความเชื่อต่างๆเหล่านี้ทั้งแบบดั้งเดิมของโบราณและทั้งแบบยุคใหม่ล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อซึ่งนำมาสู่การใช้อำนาจที่โหดเหี้ยมได้